แอนทองโอดโดนคิมแบล็กเมย์บอกจะใส่ซองให้1 ล้าน เล่นเอานางเอกและผู้จัดคนดังแอนทองประสมออกอาการโอดครวญอย่างหนักกันเลยทีเดียว หลังเจ้าสาวป้ายแดงคิมเบอร์ลี่ลงคลิปที่พี่สาวสุดเลิฟบอกจะใส่ซองงานแต่งให้1 ล้านบาทแต่ต้องประกาศบนเวทีด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้สาวแอนเผยว่าถูกคิมเบอร์ลี่แบล็กเมลหลังพูดจะใส่ซองงานแต่งให้1 ล้าน พร้อมขอซองใสบอกเป็นการพูดเล่นเพื่อให้กำลังใจคิมเบอร์ลี่ลดน้ำหนัก ไม่คิดว่าคลิปจะกลายเป็นไวรัลขนาดนี้คำบอกเสียหายมากตนเป็นแค่คนตัวเล็กๆฐานะปานกลางไม่กล้าไปใส่ซองขนาดนั้น แต่ก็ใส่ให้สมน้ำสมเนื้อที่พี่คนหนึ่งจะให้ได้ก่อนจะโบ้ยกลับหากตนแต่งงาน คิมเบอร์ลี่ต้องใส่ซองให้เยอะกว่า1 ล้าน เพราะคิมรวยกว่าตนเยอะมาก